ครับรายการข้าวกล้องเองนะครับวันนี้มาวัดสัมพันธวงศ์มาไหว้คุณแม่บุญเรือนนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ข้าวกล้องเองครับมา มาวัดสัมพันธวงศ์มาไหว้คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ
ตรงนี้ก็คือศาลาวินยูสถานนะครับตรงนี้
ตรงนี้คือศาลาวินยูสภานะครับ ตรงที่เราเห็นอยู่นี่นี่นี่นะครับ ต่อไปก็
วันนี้มาไหว้แม่บุญเรือนนะครับ
ตรงกลางตรงนี้ก็คือศาลาของคุณแม่บุญเรือนมีชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ
และส่วนตรงนั้นก็คือพิพิธภัณฑ์คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ
ตรงนี้ก็คือถ้ำพญานาคจำลอง
และตรงนี้ก็คือศาลา
ภายในนี้จะมีพระประธานเป็นพระปางนาคปกนะครับ
คือถ้ำพญานาคจำลองนะครับ เข้าไปไหว้คุณแม่บุญเรือนก่อนเลยนะ
เราจะเข้าไปไหว้คุณแม่บุญเรือนกันเลยนะครับ ขอไปชั้นแรกก่อนนะครับ
นี่คือชั้นชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่ง
เข้าไปแล้วก็
ยกมือ
จะ
ได้
เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับมีมี
ครับ ว่าตาม
มีของใช้ต่างๆนะครับ
พุทธอย่าลืมว่าของนี่
พวกพระเครื่อง พระพุทธรูป และเครื่องถูโอชามนะครับ
คุณแม่บุญเรือน
และส่วนภาพนี้ที่เราเห็นอยู่ก็คือภาพล็อกเก็ตของคุณแม่บุญเรือนนะครับ
ใบที่สี่ นำประธานธูปเทียนกระเป๋าเงินคุณแม่ครับ แอปธนาคารกระเป๋าสตางค์ลอยบนมือคุณแม่ครับ
ตรงนี้ก็คือรูปปั้นครึ่งตัวของคุณแม่นะครับ
พร้อมกับยกมืออธิษฐานสามครั้งดังๆเปิดเจอตังเปิดเจอตังเปิดเจอตัง
องค์ละสองพันบาทถ้าใครจะมาเช่าก็เช่าได้นะครับ แล้วก็องค์เล็กนี้นะครับ องค์เล็กจะราคาถูก
แล้วเดี๋ยวพ่อ
พระ
หน่อยแต่ไม่รู้
มาครับ
เราก็
ราคาเท่าไหร่
นี่นะครับ
เมื่อรับแล้วนำกระเป๋าสตางค์และแอปธนาคารเคาะศีรษะตัวเองเบาๆสามครั้งรวยรวยรวย
นี่คือองค์วัน
ตรงนี้ก็คือ ภาพ ตอนสมัยตอน
อันนี้คือ
แม่บุญเรือนมามีชีวิตอยู่อันนี้ก็เ
ได้ ครับผม
ครับ
ป็นพระพุทธรูปที่เขามาถวายให้
ถ้าจะร่วมบุญหล่อเศียรพระก็
ทำพิพิธภัณฑ์นะครับ
นำปัจจัยมาใส่ซองได้
อันนี้คือภาพของอัฐิธาตุของคุณแม่แล้ว
อันนี้
ครับและรวมถึง
ก็อันนี้คือเสื้อผ้า
ก็คือเสื้อผ้าของ
อธิษฐานด้วยครับ
ที่คุณแม่ใส่ตอนมี
คุณแม่บุญเรือน
เรา
ชีวิต
นะครับ
จะไปหล่อเศียร
นะครับ
ที่ใส่ตอนมีชีวิต
พระกันในวันที่ สิบสองเมษายนครับที่วัดสังฆารามจังหวัดชัยนาทครับ
อันนี้คือภาพของคุณแม่บุญเรือนตอนทำ ตอนช่วยเหลือคนอื่นนะครับ
นี่คือหุ่นขี้ผึ้งของคุณแม่บุญเรือนนะครับนี่
อันนี้ เราอยู่ตรง ลานคุณแม่บุญเรือนตรงข้างหลังจะเป็นอัฐิของท่านอันนี้คนจะเอากล้วยมาถวาย
ได้ครับ ขอบคุณนี้นะ
แล้วก็เอากระเป๋าตังมาวางเพื่อให้แม่เปิดเงินเปิดทรัพย์เปิดโชคลาภนะครับ ผมก็กระซิบหูบอกแม่ว่าอยากได้อะไรใครอยากได้อะไรก็บอกแม่หรือกระซิบหูไปก็ได้
ลาที่สองนะครับ
ต่อไปเรามาที่ชั้นที่สอง ชั้นสองก็จะตรงนี้ถ้าใครมาใหม่นะให้เรา
นี่นะครับศาลาชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
เข้าไปไหว้พระตรงนั้นก่อนนะครับไหว้พระ เราเข้าไปไหว้พระนะครับ
นี่นะ
ต่อไปก็
นี่คือศาลาชั้นสองนะครับ
ต่อไปก็ตรงนี้จะเป็นของคุณแม่บุญเรือนนะครับเขาจะมี
คุณแม่บุญเรือนต้องคุณเติมนะครับ
มีคาถาตั้งนะโมสามจบแล้วก็ว่าตามนี้นะครับตามกำลังวัน
นี่ก็มีคาถาบูชาตั้งโมสามจบก็
นี่นะครับมีปูนเสกกับ
บอกว่า น่าจะมีกี่ชิ้นค่าเลย
กับเกลือแล้วก็ข้าวเสกนะครับ
นะครับครับก็คือปูนเสกกับข้าวสารแล้วก็นี่กับเกลือนะครับ
นี่นะครับ คือปูนเสกที่เขาไว้ทาแผล รักษาโรค อันนี้ข้าวกับเกลือให้เขา